ญาติโยมทั้งหลาย ถ้าโลกที่เราอยู่ไม่มีท้องฟ้าก็จะไม่มีอะไรเป็นฉากให้เราดูสวยงาม ถ้าโลกเราไม่มีน้ำท่วมไม่มีแผ่นดินไม่มีต้นไม้ เราก็จะรู้มีความรู้สึกว่าวาเว ฉะนั้นเราต้องทำตัวเข้ากับธรรมชาติให้ได้ ทำสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเพื่อมาเป็นกับพวกเราเราจึงจะอยู่ได้ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานถ้าเราคิดว่าจะเป็นเพื่อนกับมัน มันก็อยู่เป็นเพื่อนกับเรา ประดับชีวิตเราให้มีแต่ความสุข มันกับเราจะกินแต่ผลไม้อย่างเดียว แต่ไม่มีผลไม้เราก็ต้องไปซื้ออยู่นั่นแหละ ฉะนั้นเราเมื่อต้องการที่จะกินผลไม้ เราก็ควรที่จะมีต้นมีดอกมีใบให้เราได้ชื่นชมด้วย มันกับเราอยากจะกินมะม่วง บางคนไม่ได้ปลูกเราก็ไปซื้อมาก็ได้ แต่คนที่ปลูกก็ได้ได้หอมช่อมะม่วง ได้เอายอดมะม่วงอ่อนมากิน ใบมะม่วงอ่อนมาจิ้มป่น ได้ร่มมะม่วงเป็นที่อยู่ที่อาศัยพักร้อน หรือเวลาหน้าน้ำ เราก็สามารถที่จะต้องอยู่กับน้ำ เอาน้ำมาเป็นเพื่อนให้ได้ ถ้ามันแล้งอยู่ตลอด หรือไม่มีน้ำเลย ไม่มีหน้าฝนเลย ไม่มีหน้าหนาวเลย ชีวิตเราจะไม่มีรสชาติอะไรเลย ฉะนั้นชีวิตเราเมื่อมีความทุกข์ เราก็จะมีความรู้สึกว่าโลกนี้มันมีความสุข ถ้ามีแต่ความทุกข์อย่างเดียวไม่มีความสุขเลย โลกนี้ก็จะไม่มีความยุติธรรม ฉะนั้นที่เรามีความสุขก็เพราะว่ามันมีความทุกข์ปนอยู่ มันมีความทุกข์ก็เพราะมีความสุขปนอยู่ เพราะนั้นเราจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยอยู่ในโลกนี้ยังมีความสุข อยู่กับคนอื่นได้ อยู่กับดินฟ้าอากาศ อยู่กับน้ำ เอาสิ่งที่อยู่รอบข้างเรามาเป็นเพื่อนเรา คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ส่วนมากก็จะเอาสิ่งที่ไม่มีค่าเอามาเป็นของมีค่า สามารถที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ บางสิ่งบางอย่างที่เราเอามาใช้ในโลกเนี่ยก็เกิดจากสิ่งที่เขาทิ้งแล้ว แล้วก็เอานำมาใช้นำมาประยุกต์ใช้ใหม่ หรือแม้แต่กะลามะพร้าว เขาก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นรถโฟล์กเป็นรถตุกๆ เป็นสิ่งประดิษฐ์ได้ หรือแม้แต่ของที่เราเห็นว่าไม่มีประโยชน์แล้วเศษเหล็กเขาก็ยังเอามาทำเป็นหุ่นยนต์ นี่เรียกว่าเอาสิ่งที่ให้เกิดประโยชน์ให้มีค่าขึ้นมาให้ได้ ฉะนั้นเรามาอยู่โลกนี้เราก็จะต้องเอาสิ่งที่อยู่รอบข้างเราเนี้ยมาประดับชีวิตเราให้มีความสุข แม้แต่ สัตว์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ถ้าเราเป็นเพื่อนกับมัน มันก็เป็นเพื่อนกับเรา มันก็ทำชีวิตเราให้มีรสชาติได้ ฉะนั้นเกิดมาอย่าไปน้อยอกน้อยใจในบุญในวาสนา หรือจะไปน้อยใจว่าพ่อแม่ไม่มอบทรัพย์สมบัติให้เหมือนกับคนอื่นจะได้ร่ำรวย อันที่จริงสิ่งที่พ่อแม่ให้เรามาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ มีค่าสำหรับชีวิตเรามากที่สุดแล้ว ได้มีแขนมีขามีหูมีตา เราจะทำอย่างไรเพิ่มมูลค่าจากชีวิตที่เราได้เนี่ย ให้มันเกิดคุณค่าให้มากที่สุด ให้มันมีประโยชน์ แล้วก็เป็นประโยชน์แต่คนอื่น ให้ร่มให้เงาแก่คนอื่นได้อีกเหมือนกัน ฉะนั้นเราอย่าไปมองข้ามสิ่งต่างๆ พระเจ้าตรัสไว้ว่า คนฉลาดจะต้องไม่มองข้ามสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ได้ตลอดเวลา เจริญพร